สวัสดีพี่น้องปองไปสุภูสุคนครับผม
ได้พาขึ้นไปดู
วันนี้พาพี่พาน้องมาเที่ยว โบราณสถานของจังหวัดเลยที่เก่าแก่
ปรากฏว่า มีพระพุทธรูปยืน
มากๆอีกที่หนึ่งนะครับผมอาจจะเป็นเก่าแก่ที่สุดด้วยเพราะว่าสร้างก่อนพระธาตุสีสองลับนะครับ
ยกพระหัตถ์สองข้างองค์หนึ่ง จารึกที่ฐาน
โบราณสถานแห่งนี้
ลองฟังจารึกที่ฐานนะครับ
คือ
เป็นการอ่านเรื่องแรก
โบราณสถานวัดห้วยห้าวขึ้นตำบลนาอ้อ
ดังนี้ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับผมเมื่อนี้
เอาภาษาเลย
เพิ่นสิมีพิธี สวดมงคลพระปริตแล้วก็
ลูกแว่นขอน้ำยาหน่อยเด้อ
สรงน้ำพระพุทธรูปนะครับผมซึ่งเป็นพระบาง
คอยแห้งคอยแห้ง
เมืองเลยพระบางทรายขาวเป็นพระพุทธรูป
ไม่ดูเสียง
ของชาวคู่บ้านคู่เมืองชาวจังหวัดเลยแล้วก็มีพระพุทธรูปองค์เก่าเนี่ย
เดี๋ยวจะเล่าประวัติพระบาง
พระพุทธรูปองค์เก่านี้ก็เป็นพระพุทธรูปองค์ปางมารพิชัยนี่เป็นองค์ที่ขุดพบบริเวณนี้นะครับผม
เมืองสายขาว
อันนี้อดีตท่านวัฒนธรรมจังหวัดบอกให้ผมจักหน่อยนะครับอาจารย์เมื่อนี้เพิ่นมาเฮ็ดอย่างครับอาจารย์ครับผม
โอ้สวัสดีครับท่านผู้ฟังทางบ้านท่านผู้ชมทางบ้านสุผู้สุคนครับ
อยากจะอ่านจารึกสี่บรรทัดอยู่รอบฐานพระบางทรายขาว
มื้อนี้เป็นมื้อส่งน้ำพระแทน
ฟังนี้ครับ
ครับผม
นะครับ อันพระแทนนี่เอิ้นตามแถวบ้านเขา
เอาภาษาไทยภาษากลางหรือภาษาไทยเลยครับ
พระแทนบ้านขั้นได้ไงนะครับนะ
ฟังเสียงฟังเสียง เอาไทยเลย
ซึ่งมันเดือน6แล้วก็ออกไม้ก็พากันมาส่งน้ำพระแทนแล้วก็มีการ
สั่งกาเจ็ดสี่โต ปีเก้าสี
เจริญพุทธมนต์มีการเลี้ยงปีแทนน้ำแล้วก็มีการส่งน้ำ
เดือนสี่ขึ้นหกคำวันห้า หรือสามลูกยามกองแรง
มีการเบิกบานมีกอเจดีย์สายปักถุงปักหยัง
ประมาณบ่าย 4 โมงบ่าย3บ่าย5โมง
แล้วก็เฮ็ดบุญอุทิศระลึกถึงบุรพาจารย์และอันผู้มีพระคุณ
ภายใน แปลว่าภายในพุทธจักรภายในวัดไม่เกี่ยวกับคนภายนอก
พระมหากษัตริย์ตั้งแต่อาณาจักรล้านช้างนะครับที่เพิ่นมาสร้างมาแปลงไว้
ภายใน มีฟังให้ดีนะครับ
เพื่อให้เกิดความสุขสมบูรณ์บ้านเมืองครับเป็นการเสี่ยงทายฟ้าฝนพร้อมทุกปีครับเนี่ย
มีมหาสมเด็จสังฆราชาเจ้า วัดกลางเมืองทรายขาวเป็นประมุขขา
พื้นที่ที่ดูแลรักษาพร้อมกันก็ที่มีตำบลเมืองตำบลชัยพฤกษ์
และสังฆเจ้าทั้งหลายแล้ว
และก็ตำบล
ภายนอกมีพญาทรายขาวและเป็นประมุขขา
นาอ้อ ที่มารวมกันเนี่ยนะครับ แล้วก็อันดับแรกก็ ที่เจริญพุทธมนต์ก่อนครับฮอตแล้ววันนี้เพิ่นมาแล้วครับ
และ ศรัทธาบัคทายกอุบาสก
โอ้ครับครับครับขอบคุณครับ
อัน
อุบาสีเมืองเลย
นี้เป็นเครื่องบูชาเพิ่นเด้อ
และนำพ้อร่วมกัน
มันที่มีข้าวต้ม
เครื่องบูชาครับผม
สร้างไว้
มีข้าวต้มเนี่ยข้าวต้มนี่คาดบ่ได้ตรงนี้ครับข้าวต้ม
ข้อให้ได้ดังคำพระคุณเจ้าเทศนา
แล้วก็ต้นพึ่งน้อย
พระขนานอิน พระปัญญาเป็นภูริ
นะ ต้นพึ่งน้อย
ต้นพึ่ง
ปัญญา
นะครับต้นพึ่งน้อย
น้อยครับผม
ขอให้ได้สุขสร้างประการทุกวังทุกวัง
ครับข้องบ้านโพนกับข้องบ้านกำป่านี่นะครับ
อ๋อบ้านโพนและบ้านข้างป่านะครับ
7 4 7 4ตัวปีเก้าสี่ 7
อันนั้นก็เป็น ข้าวพันกร
ข้าวพันก้อนอยู่ด้านโน้นนะครับเนาะ
4
ครับอันนี้เป็นพระข้อฝนปางข้อฝน
ครับผม
โอ้โหล่ะถึงเกิดได้ว่าอย่างนี้
อ๋อครับ
อันนี้เป็นพระพุทธรูปที่ได้
เป็นแท้ แล้ว
ในบริเวณ
ก็เลย
วัดห้วยฮาวนี่
ห้วยหาวนี้ครับแต่
เอาไว้ที่
ครับผม
วัดศรีสัตนาคเป็นผู้เก็บรักษานั่นนะครับ
วัดเลยหลง ตลอดมา
อ๋อครับ
อันนี้พระบาง
แสดงว่าสร้างเมื่อ
อันนี้ก็เป็นพระผู้เงินบุตรทองที่ได้เมื่อปี45 น้ำท่วมมาแล้วอยู่ในองค์
ศักราช 1074 พ.ศ. 2255
โอ
อยู่ในไห
2255ออกยากเลยนะครับเลขเริ่ม
ย้อยลงไปเราได้มาเขาเอามาให้ผมเลยเก็บรักษาไว้ต้องเอามารวมสุปีอันนี้เขาเรียกว่าพระบุ
้
ก็ 310ปีพอดี
เงินบุทอง
พระบุเงินบุทอง
พระบางองค์นี้สร้างที่เมืองทรายขาว
บุเงินบุคำใช่ไหมครับ
บุเงินบุคำแล้วข้อง
ครับ
เรียกชื่อได้สองอย่างนะครับเรียกว่าพระบางเมืองทรายขาวและเมืองเลยเพราะสองเมืองร่วมกัน
พวกนี้เอาไว้เป็นพระเสียงถายพระเสียกบาล ผู้ใดเอาไว้ครอบครองว่าเป็นมงคลแก่ตัวเอง
โอ้สุ่มออกไปเฝ้าออกมาคืนเนาะครับเนาะ
สร้าง อาจารย์
สุ่มเอาไปฟ้าเอามาคืนผู้ใดมีครอบครองพระแบบนี้ให้เอามาคืนเพราะว่าเอา
ศรียาปภลาหรืออาจารย์ศรียาปภลา
ครับ
ไว้แล้วอัปมงคล
ราชภัฏเลยเขียนหนังสือพระบางเมืองเลย
แมนครับผมขอบคุณท่านอาจารย์ครับผมอาจารย์สำลิดให้ข้อมูลครับเดี๋ยวจะเริ่มพิธีทางสงฆ์นะครับผม
ไว้ก่อนนั่นแหละ เสร็จแล้ว ก็
นี่นะครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดนะครับท่านนันทิยามังคละคีรีนะครับผม
ให้อาจารย์ลุงเขียวได้องค์ที่ 108 อาจารย์สมิธได้องค์ 100อาจารย์สมิธมอบให้
กำลังร่วมก่อเจดีย์ทรายนะครับผม
หน้าพญานาคเทศบาลแล้ว
ที่วัดห้วยห้าวนะครับเป็นประเพณีโบราณ
ผม ได้
สืบทอดต่อกันมานะครับผม
ค่าตอบแทนเขียนจารึก 80
ที่ชาวจังหวัดเลยได้สืบทอดกันมาณบริเวณ
องค์ประมาณนั้นหนึ่งองค์
โบราณสถานวัดห้วยห้าวบ้านผลค้าย
ผมถวายให้วัดเลยหลงแล้ว ไม่ใช่ดิผมถวายให้วัดถ้ำพญานาคขออภัย
ตำบลนาอ้อครับผม ซึ่งท่าน
ผมก็เก็บไว้บ้านหนึ่งองค์เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ
นายก ท่านนายกนาอ้อก็มานะครับผม
ช่วงหลังจะเขียนในเรื่องของประวัติพระบางด้วยครับ
อันนี้ท่านเลขากฐินครับผม
ก็จะเขียน
ท่านเลขากฐินเลขานายก
โดย ศูนย์มรดกแผ่นดินเลยที่มีผมเป็นประธานเองนี่แหละ
สวัสดีครับ พี่น้องนายกกับพี่น้องวัฒนธรรมจังหวัดเลยมาไล่ครับผม
เองเป็นวิทยากรเอง ครับณโอกาสนี้ผมคิดว่า
ผู้สาววัฒนธรรมจังหวัดผู้งามจัง
น่าจะได้เวลา
ใส่สุดสวยมาก
ที่ใกล้เคียงเหมาะสมแล้วนับเป็นประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งครั้งหนึ่งของเมืองเลยแผ่นดินเลยจังหวัดเลยที่เราจะได้สืบ
ตอนนี้พระสงฆ์ก็มาพร้อมแล้วนะครับผม
อ้อโดยเฉพาะบ้านโพนค่ายแห่งนี้นะครับ
มันเป็นหลวงตาที่อยู่ประจำวัดห้วยห้าวครับผม
เดี๋ยวอีกสักครู่นะครับเมื่อทุกอย่างพร้อมก็จะได้ดำเนินการเข้าสู่พิธีเป็นลำดับต่อไปนะครับ
มีหลวงตาท่านเดียวที่อยู่ประจำวัดนี้ได้ เห็นว่ากันว่า <laughs> พี่แข่งครับผม
ขอเรียนเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรม
<laughs> มีแต่หลวงตาองค์นี้องค์เดียวที่อยู่กันกับพี่ได้สนะ
สืบสานประเพณีสงกรานต์โบราณสถานวัดห้วยหาวที่อาราธนาศีล
เขาซากันมาสนิ โอ้วันนี้เจ้าหน้าที่ด้านวัฒนธรรมมาไล่ครับผม
ประธานสงฆ์ตั้งศีลเจ้าหน้าที่อาราธนาพระปริต
ท่านอาจารย์พุทธิวัฒน์ก็มานะครับท่านประธานสภา
พระสงฆ์เจริญพุทธมนต์
เพื่อนเนินว่าอย่างไรอยู่รัฐสภานั่นไหม
ประกอบพิธีทักษิณา
เป็นสภาวัฒนธรรมหรือเป็นยังสำนักงานวัฒนธรรมจะ
นุปทานนะครับพิธีถวายผ้าป่าปัจจัยเทธรรม
ดิ
ถวายพระทหารเพลแก่พระสงฆ์
แล้วก็ท่าน
พระสงฆ์อนุโมทนาประธานในพิธีกรวดน้ำรับพร
ที่ใส่ผ้าเบียงบายนี่ท่านวัฒนธรรมจังหวัดครับผมท่านนันทิยามังคละคีรี
พระสงฆ์ประเคน น้ำพระพุทธมนต์นะครับหลังจากนั้นก็จะมีพิ
แล้วก็นางติดกันนั้นท่านนายกกองเพชรศรียาคำครับผมนายกนาอ้อ
ธีการพิธีสักการะโบราณสถาน ประธานในพิธีก็จะได้พบปะกับผู้ น้องทางนะครับผู้ร่วมงานทุกท่าน เพื่อการรับประทานอาหารก็จะเสร็จพิธีนั่นก็คือกำหนดการ
อาจารย์สำริดกำลังปฏิสันถานกับหลวงตา
ที่ทางเจ้าหน้าที่นะครับที่รับผิดชอบโครงการได้จัดทำขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามความ เหมาะสมนะครับ
เนี่ยครับผมว่าทำจังหวัดเลยท่านนันทิยามังคลคีรีผู้งามผู้งามพี่น้อง แต่งตัวก็ดีดีแต่งตัวแบบ โบราณดีนะครับผมสมกับเพิ่นเป็นวัฒนธรรมจังหวัดอยู่ กำลังจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย <laughs> กองลายก็เลยบังกันพี่น้อง เบิ่งท่าเพิ่นกราบกัน งามตามแบบไทย ใส่สุดอีสานพร้อมเด้อสุดมันมี ผ้าเบียงบายเสียกระบัง นี่จะเป็นเจ้าหน้าที่จากวัฒนธรรมจังหวัด เพิ่นพานำพาในมื้อนี้ครับผม
ครับต่อไป ตั้งใจ ไหว้พระสมาทานศีลพร้อมกันนะครับ อิมินา สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ โตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นาทายะ เตสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจ
ผลิตวานเมตังสเมตาปะทัน ตา อาวิกิตากิตาปาริตังภานัน ตุ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระโมกา รับปะทัพเวนะวิคาจันตุปัทวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหนตุสัพพทานโมการาสเตเตนะวิหิมิโหมิเตชะวาอเสวนาจะภารานังปฏิทานันจะเสวนาปูชาจะปูชนิยานังเอตัมมะคารมุตตมังปฏิรูปเทสวะ
มันเป็นรองเนี่ยรองก็แบบนั้นก็นะรองนะอันแรกนั่นคือรองเอาทักก็ทีทักก็นี่ รองแก้วนะเขาจะรุ่นนะ
อนิจจวัตสังขารังอุปตวายธรรมิโนอุปจิตวานิโรสันเตเตสังอุมประสโมสุโขสัพเพสัตตามรันติจะมริสุจามริสเรตาเทวังหังมริสามินาทิเมเอตาสังสโย
ต่อไปเป็นการถวายไทยธรรม โอ้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดมันคือ ดูดีจังเนาะ เป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงามตามแบบวัฒนธรรม
ครับขอเรียนเชิญท่านผู้มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับได้ถวายไทยธรรมครับ ลำดับที่1นะครับท่านดร.นันทิยามังคลคีรีวัฒนธรรมจังหวัดเลย ท่านที่2นางกองเพชรศรียาขำ
กัปป จันทูปนราสุยะธามณิโสติราสุยะธา วิวัฏสันตุสัมภโรโควินาศตุมะเตระวัตวันตรายโยสุขีติอายุกุมระวะอภิวันพนาสิริสานิ จังวุธังประจายิโนจัตตารโธรรม วะทันติอายุวันโนสุขัง พระยิสังพระมจาริสุปรากินังกายกรรม วาจากรรมังประทักขินังปะทักขินังมโนกรรมังปานิเตเตประทักขินาปะทัก นิกาตวานรวันตาเทปะทักขิเนชยา
อย่างดีหลวงตาเขาวัดให้เฮานี้ตั้งดนแล้วเด้ตั้งแต่เรามาอยู่ในหมู่ผู้ใดมาขุดมาค้นจักเถื่อสมัยก่อนนี่จิบให้เบิร์ดเอาไปครับ พระพุทธรูปองค์ที่อยู่ใน มณฑปน้อยๆท่านก็เป็นพระบุเงินบุคำ พระอันนี้ผู้ใดเอาครอบครองไว้บดีเด้อเป็นอัปมงคลให้เอามาให้วัด เพราะว่าเป็นพระเสียกบาล นะคำว่าพระแก้บะแก้บนคำว่าพระเสียกบาลเนี่ย พวกเจ้านายผู้ใหญ่สั้นสูงที่เพิ่นอันเฮ็ดจังซีนะครับผู้มีเงินมีคำ จังเฮ็ดแบบนี้นะครับ
สิไปเบิ่งพระวุเงินวุคำ
ผู้ใดดีจะว่าโอ้กูได้พระทองคำไว้บ้านโมเมนเลยนะ
พระเสียกบาลครับผม
อันตรายอย่าเอาไว้เด้อนะ
อันนี้พระวุเงินวุคำเนี่ย
ให้เอามาให้วัดบ่ทันละบาด
เพิ่นมาแก้บะแก้บนอาจารย์สำริดว่านะ
ครับ เอาบัดนี้กา ให้พระคุณเจ้าคนส่งน้ำโบราณสถานเพิ่นก็ที่ได้ไปสั้นเฮาจังเฮ็ดพิธีกรรมมาต่อกับเพิ่นนะให้พระเอาก่อนเด้อคนเดี๋ยวเขาเอาอีก
ต่อไปเป็นพิธี
อันนี้ถวายเรื่องปลาลืมไป เนี่ยโอ้เดี๋ยวลืมตาผมลืมไปนะโอ้เดี๋ยวเขาบ่หันเขาก็ลืมเนาะเอาอันเพิ่นไหนว่าโอ้ยที่อ้อม14ซะแล้วล่ะเออคือที่แมนซะแล้ววะ
<laughs> หลวงตาฟันเมื่อคืนนี้มีแม่กับเด็กน้อยขันไป
เอาไว้หลวงตาแล้วก็ให้กรรมการเพิ่นไปรับไม่เป็นไร
อาจารย์สำลีเพิ่นตี 14
ให้กรรมการเพิ่นรับไปหลวงตารับไว้หลวงตา ปีนึงเขาได้มาห้าคนที่นึงเราดีใจดีใจเห็นยังกับบุรุษดีใจไล่ให้ว่าซั่นเราว่าเด้อ
ท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านนันทิยา
เจ้าพ่อเมืองแสนเจ้าพ่อรักเมืองเพิ่นก็มาแล้ว
นะครับแล้วท่านนายกกองเพชรถวายพระป่า
เมืองเจ้าเมืองจันทร์เพิ่นก็มาแล้วเจ้าพ่อผ้าสินแดงเจ้าพ่อ
จักหน่อยเพิ่ นสิส่งน้ำครับผม
ไตนะเพิ่น ก็ นาคานาคีเพิ่นก็มาเบิดมื้อนี้ อันที่โทนก็มาแล้วเพิ่นอย่างน้อวัดโหนท้ายก็มาเบิดแล้วเนาะ
ต่อไปจะเป็นพิธีส่งน้ำครับโดยพระคุณเจ้าจะส่งก่อน
ต่อจากนี้เป็นเรื่องของเฮาก็เนี่ย ต่อยอดต่อมาครับต่อมาเรื่อยๆครับ มาเด้อผู้ใดอยากอยู่ยอดสูงก็รีบมาต่อ เอาตั้งไว้ต่อก็ได้กันครับเอาไปให้เพื่อนที่ก็ได้ขันคนที่ต่อตั้งไว้ที่ก็ได้ บ่เป็นยังดอกกรรมการจะรับผิดชอบไป บ่เป็นยัง บ่เป็นยัง ผมคิดว่าคนที่บ่มีไว้เล่นนะป้าดคนมาไล่แค่ว่าบุญคำบุญสูงมื้อนี้แม่นมือโชค ผู้ใดตาดีได้คล้องเด้อมื้อนี้ผู้ใดตาบ่ดีบ่ได้คล้องเด้อมื้อนี้มือโชคเด้อีกอย่างหน่อยเป็นเศรษฐีบ่ฮู้เมีย วันนี้รวยวันนี้รวย
เป็นพิธีสรงน้ำนะครับผมอยู่
โอ้เจ้าพ่อผ้าแดงๆเพิ่นก็มาแล้วแล้วเจ้าเหมือนเส้นรักเมืองเขาจะได้มาเด้อ
พุทธสถาน โบราณสถานของจังหวัดเลยที่วัดห้วยห้าวนี่เด้อครับ
มา
อันนี้เป็นซิมที่มัน โป๊ดมันพังแล้วนะครับผม
เพิ่นมาแล้วก็เพิ่นจะเพิ่นอยู่ทางใดเพิ่นไปเห็นเลยนะ
ของวัดห้วยห้าวหรือวัดคันไดใหญ่วะสัน
อันนี้ยอมรับโอ้ยนี่ก็เป็นเนาะ ปีหนึ่งได้มาเบิกมาบานนำกันที่หนึ่งครับบ้านเก่าเมืองแก่อายุ400-500 ปีมาแล้วนะครับเนี่ยปีนั้นก็ได้เบิกมาบานที่หนึ่ง
จักหน่อยเพิ่นกสิ สรงน้ำแล้วเพิ่นกสิเป็น
อันอาหารการกินพระก็เอาขึ้นไปเพิ่งซะเด้อ
เบิกบานเบิกเมียง โดย
ไปถวายเพิ่นแทนที่เพิ่นน่ะ
ล้างส่งต่างๆเป็น
แล้วเอาไว้ตั้งให้เพิ่นจะชุดต้องชุดเด้อให้แม่พอเพิ่น
ธรรมดาเนาะศาสนา <laughs> คนอีสาน แต่ก่อนเป็นการนับถือเทพเจ้าก่อนเจ้าฟ้าพญาแทนก่อน
ครับ วันนั้นนะไปหาพ่อตอนอย่างเพิ่นนะครับตอนของเพิ่นนะครับ
แล้วศาสนาพุทธ ศาสนาพราหมณ์จังเข้ามา
ตอนของเพิ่น
มันก็เลยทิ่มบ่ได้ของเก่านะ
ลงขึ้นทางเพิ่นเลยครับผม
จักหน่อยเพิ่นก็สิเป็น พิธีทาง
เอาแล้วเสร็จแล้วลงตาไปสั้นเพน
เจ้าฟ้าพญาแทน
ลงตาไปสั้นเพนนะ
หรือว่าเพิ่นเอิ้นว่าพวกนับถือศาสนาผีนั่นแหละครับผม
ลงตาไปสั้นเพนนะเฮ็ดกันมาเพื่อแบบมีใจไล่